ไม่มีใครได้ยินหนูเลย
เอาละทวน
เริ่มแล้วนะ
pattern ทวนท่าหน่อย
เริ่มแล้วตอนนี้ขึ้นเพจหมดแล้วใช่ไหมคะ ว้าว ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะทุกคน
อ๋อนี่ on แล้วเหรอ
ใช่ตอนนี้เริ่มแล้วเป็นการส่งสัญญาณแบบตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ
ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลย
ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเราเริ่มเลย เพราะว่าแฟนๆก็รอมาประมาณ 8 นาทีขอโทษด้วยมีปัญหาทางเทคนิคนิดนึงค่ะทุกคนแต่ นี้นะคะแนะนำตัวกันหน่อยดีไหม
ฮะ
ได้เลยได้เลย มีจังหวะไหมคะแบบ5 4 3 2
อ๋อโอเคมีครับ
จริงเหรอ
ขนาดจูเจ็ดสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับพวกเราเจลบอย
พวกเราเจลบอย
เย้ ยินดีต้อนรับสามหนุ่มเจบอย ซึ่งจริงๆมีอีกหนึ่งสมาชิกที่เป็นแบบว่าตัว
ฮะ
secret
ตัว secret
แต่ตัว secret อาจจะติดภารกิจในวัน
ครับ
ใช่หาไม่
นี้
ครับผม
เจอสักที secret
ไม่เป็นไร secret หายังไม่เจอไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้มีแบบแค่
ใช่
3 คนก็เลิศมากแล้วสำหรับแฟนๆบันเทิงนะคะ
กับ
วันนี้คุณมากับอะไรเอ่ย คือต้องบอกว่าพวกคุณเป็นแบบว่าเทรนด์นำร่องของเด็ก Gen Z และ Alpha ที่เกิดขึ้นมาใหม่
ฮะ
คือคุณหมอที่อยู่ในห้องคลอดเนี่ย จะต้องแบบว่าเปิดเพลงของพวกคุณนะ
ในการผ่าตัด
ในการผ่าตัดก็คือเกิดขึ้นมาปุ๊บเด็กๆ พูดได้เลยว่า GELBOYS อย่างเงี้ย
เออแต่ว่าเพลงใหม่ผมชื่อหลุดคานะ
หลุดได้หมดก็คือคุณหมอแบบเปิดไป
หลุดหลุดหลุดฟึบหลุดไปเลยหลุดเด็กหลุดไปเลย
โอ้ หุยไม่เอาน้องยังต้องเกิดมาเจอเราอยู่
อ๋อโอเค
ใช่เกิดมาปุ๊บเจอ GELBOYS ปุ๊บฟังเพลงหลุดคาปุ๊บแล้วดู GELTY ต่อ เอ้า
โอ้โหขาย
อ่า
พี่ผมพูดจริงๆนะผม
ของครบเลยอ่ะ
เป็น
พูดจริงๆนะให้เด็กเกิดมาเจออะไรดีๆเถอะ ให้เขาเกิดมาเจออะไรดีๆเถอะ
<laughs> ไม่ ดีแล้ว อันนี้คือดีที่สุดในยุคแล้วนี่คือแบบ
อ๋อโอเค ฮะ
ตัวแทนของ Gen Alpha นะ
ครับ
เฮ้ย ยังไงล่ะ
ผมตัวแทน Gen Alpha เหรอ
พูดสะอายเลย
ไม่
โอ้โห
พูดสะเขินอายุตัวเอง
คือไม่ตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าพวกคุณอายุเท่าไหร่ พวกคุณคือแบบนำร่องไงเออ
ฮะ ใช่
อ่า
เมื่อวานเพิ่งครบ20ไปเองอะ
20 ขวบเหรอคะ
ฮะ 20ครับ
อุ้ยเยอะไป
ใช่
นี่ให้8
8 ขวบ
ใช่ <laughs> น้อยไปปะโอเค วันนี้พวกคุณมาพร้อมยังไง
ฮะ
ซิงเกิลใหม่ซิงเกิลที่3หรอปะ
ครับผม
เฮ้ยเพลงที่ 3ใช่3แล้วนี่นับมา
เอ้ย สามใช่ของ
สามครับ
3
เจลบอยใช่ไหม
ของ GELBOYS 3ละ ยังไงมันชื่อหลุดคาร์
ฮะ
เรารอเรือชีเยอะมากนะชีเยอะไหมแต่เพราะว่าภาษาอังกฤษจะมี R เยอะมาก
หลุดคาร์หลุด
ใช่ครับผม
จะมี R เยอะมากทำไมถึงเป็นหลุดคาร์คะ
คาร์
ความจริงหลุดคามันคือแบบหลุด character
เอา character
คือจะมีคำว่าหลุดคาหลุดคีย์หลุด map ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะเอาเดี๋ยวนะ
แล้วคาก็เหมือนแบบ
หลุดคาหลุดคีย์หลุด
พี่ไปโคตรจริงจังเลย
map อันนี้ไม่เอาใหม่ นี่ว่านี่ up แบบนี่ up แพ็กมาแล้วว่านี่เป็น
เออ
Gen Alpha แต่ว่าหลุดคาหลุดคีย์หลุด map
อ่าฮะ
ยังไงอ่ะ คือพวกคุณนำเทรนทุกเพทุกคำเลยอ่ะ
ไม่
หลุดคาหลุดคีย์หลุด map อ่ะหลุดคาก่อนหลุดคาก่อน
ครับมันก็เหมือน feel แบบเวลาเราอยู่กับเพื่อนๆเลยสนุกกันใช่ไหมมันจะมีความแบบ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมมาวิชาการจังเลยวะ
เป็นตัวเองอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมมาเออทำไมวันนี้พี่จริงจังเลยวะพี่
ทำไมพี่จริงจังจังเลยอ่ะ
ไม่หรอกเดี๋ยวเราแบบ
ไหม
เออให้
อ่าอ้าว
อ่าโอเคโอเคมีสาระคนหนึ่ง
มีแบบคนมีแบบสาระหนึ่ง
ผมน่าเป็นคนเดียวที่อ่านบีฟมาวันเนี้ยตอน
เฮ้ยผมอ่าน
เฮ้ยผมอ่านพี่อย่ามาดูถูก
เอาเหรอโอเคโอเค
เออ
ผมขนาดนั้นพี่ไป
พี่ถามผมก็ตอบได้หมดแหละ
เออ
อ่ะหลุดคีย์คืออะไร
ฮะ
หลุดคีย์คืออะไร
หลุดคีย์ <laughs> หมายถึงเวลาเราสนุกไงเราจะร้องเพลงกับเพื่อนเหมือนมันตะโกนไปจนมันหลุดคีย์
อ่า
อ่
อ๋อ
เออ
า
อ๋อหลุดคีย์คือแบบคีย์ร้องเพลงเฮ้ยแล้วมันตลกเกินมันหลุดไปเลย
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
อ่า
หลุดคีย์
เหมือน หลุดคีย์เออเราหลุดคอร์เป็นไงคะ
นี่ หลุดคีย์
หลุดคาก็เหมือน feel แบบสนุกมากๆแล้วแบบเป็นตัวเองมากเกินอะไรเงี้ยมันตอนแรกเราอาจจะแบบ
จน
ทำทรงอยู่ act อยู่อะไรเงี้ยก็กลายเป็นหลุด
อื ม
character ไป
อ๋อหลุด character ไป
ใช่
เฮ้ยเราห
แล้วหลุด map เป็นไงแล้วหลุด map แล้วหลุด
ลุด map เป็นยังไง
map
เฮ้ยทำไมส่งไวอย่าฆ่ากันดิ
เช็คเช็คเช็ค
หลุด map จริงๆก็น่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วมันเป็น feel แบบว่าก็หลุด
อืม
map อะแบบหลุดแบบหลุด map อะไรอย่างเงี้ย
อืมแบบ
แบบ หลุดไปเลย
เฮ้ยเราสนุกจนแบบว่าสมมติขับรถอยู่
ดูผมอธิบายดูเข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจหลุด map หลุด map
ก็เป็นแบบตอนนี้แฟนๆจะแบบว่าหลุด map ก็คือหลุด map อะครับงี้
หลุด map อะครับ
หลุด map
หลุด map อะครับเอาว่าหลุดคาก็คือเหมือนเราอยู่ด้วยกันสนุกเกินจนมันหลุด character ไป
ใช่ฮะ
ครับ
แล้วทำไมถึงแบบว่าเฮ้ยเราเกิดขึ้นมาแล้วเราเป็น EDM เลยอะเรา feel ยังไงคือมันเริ่มมาจากพวกเราเลยไหมคะ
อ่ะลองตอบแบบมีสาระ
เอาลองตอบมีสาระ
ตอนไม่สาระ
เดี๋ยวผมตอบแบบไม่มีสาระให้อ่ะ
ค่อยๆไล่ไปไล่ระดับไปทุกคน
ได้ ก็ความจริงผมว่าเราก็ทำแบบหลายแนวมาแล้วเราทำแบบแนวน่ารักหน่อยป๊อปป๊อปอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า
อืม อืม ค่ะ
พอเพลงที่มันต้องการแบบความสนุกหรือความมันมากๆที่แบบมีกลิ่นอายของแบบ
อืม
GELTY อะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยกลายเป็นแบบเราเลือกที่จะทำ EDM ที่มันแบบแหวกแนวที่เราเคยทำแล้วก็
อืม
เป็นเพลงที่ beat มันแบบ upbeat สนุกขึ้นมาอะไรเงี้ยฮะ
สนุกเลยล่ะเพราะว่าเช้าเปิดมาบน BTS คือโยกจนค่อนข้างงงว่าฟังอะไรนี่เลยหันไปให้ดูว่าฟัง
หลุดคาอ๋อ
หลุดคอร์ใช่
ให้เขาดูด้วย
ใช่ให้เขาดู tie-in
เยี่ยม
อืม
สุดๆค่ะ
ฮะ
อืมแล้วหลุดคาอันนี้ก็คือร่วมงานกับแบบว่ามีพี่พี่โปรดิวเซอร์ช่วยเหลืออยู่
ครับ
เป็นแบบว่าพี่คนไหนคะแบบเล่าความรู้สึก
ครับผม
เออ
ได้ไหม
เป็นพี่สปาชี่ครับผม
ครับ
Splashy
สปาชี่ in the house
Splashy yeah
In the house house สวยมากขึ้นไปบนห้องอัดเขา house สวยเลย
ใช่ ห้องอัดโค้ด
เขา
ห้องอัดสวย
สวยพี่ผมพูดเลย
สวย
มาก
เป็นบรรยากาศวันนั้นก็คือสวยมาก
ฮะ
อืม
แล้วคือเขาบีบเรายังไงบอกว่าเฮ้ยน้องมันต้องแบบหลุดคาหลุดคาอย่างเงี้ยแบบ
คือจริงๆเพลงเนี้ยมันมีความไม่เหมือนกับเพลงอื่นเพราะว่าช่องเสียงที่ใช้วิธีการออกเสียงอะไรเงี้ยเขาจะมีความแบบว่า
อืม
เออไหนไหนลองแบบต่ำๆให้พี่หนึ่งทีสิ
อืม
ต่ำๆแบบหลุดก็ จริงนะพี่มันหลุดต่ำแบบ
เฮ้ย
อืม
เตะคออย่างนี้เลยแล้วก็บอกว่าอ่ะงั้นพี่ขอตรงกลางหลุดคา
เออเออเออ ก็คือมีหลายช่องเสียงให้เรา
ใช่แล้วเอาเตะ
ใช่
เลือก
ไปสูงเลยอ่ะสูงไง
สุดค่า เดี๋ยวโหยเกือบไม่ทัน
เขาก็จะบีบอย่างนี้
ประมาณนี้ก็เลยออกมาเป็นแบบ
ใช่
mix เสียงกันไป mix เสียงมาเป็นหลุดคาเลย
ใช่
ใช่ฮะ
เฮ้ยเลิศค่ะแล้วทีนี้เบื้องหลังคือเรารู้สึกว่าตอนที่ถ่ายทำอ่ะเรามีแบบใครที่หลุดคาเป็นพิเศษไหมเราอยากเมาส์อย่างเงี้ย
จริงๆน่าจะคุณนะ
เออ
ไม่เพราะว่าเขาเหมือนวันที่ถ่ายมีเขาไม่สบายอะไรเงี้ย
อ๋
ใช่ใช่
อืม
อ
ก็แบบว่าเพิ่งหายครับเพิ่งหาย
อืม
ก็เลยหลุดเลย
หลุดเลย
หลุดเลยหลุด
ไม่เป็นไรตรง concept ไง
ใช่
เราหลุดคา
หลุดคา
คาไปกับรถสีเขียวใน MV คันนั้น
ใช่
มันปี๊ดเลยล่ะเราความรู้สึกตอนเราเห็นรถที่มันมาใน MV แล้วเราเฮ้ยไม่ตอนเอาใหม่ตอนเราเห็นแผนว่าเอาละ MV เราจะต้องมีรถที่แบบเป็น car อย่างเงี้ยเราแบบ
คือวันนั้นนะคือต้องสารภาพเลยว่า พอเราถ่ายข้างบนชั้นข้างบนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการแบบขับรถเห็นรถ drift รถอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ผมรู้สึกหวาดเสียวมาก
มา
คือรู้สึกว่าพี่คือใจหนึ่งอยากขึ้นนะ
อืม
อืม
แต่ว่าใจหนึ่งก็ไม่ได้อยากขึ้นแต่ว่าพอขึ้นไปรอบแรกแล้วติดใจสนุก
เออ ติดใจ
แต่ลงมาก็เกือบอ้วกเหมือนกัน
โอ้ยคือเขาดิฟ
เขา drift
ดิฟ
จริง
จริงฮะ
เขา drift จริงพี่
จริงๆอะ
ๆบนนั้นเหรอคะ
บนนั้นบนตึกชั้นเท่าไหร่นะ
คนนั้น
ชั้นหก
ชั้น 6
เออ
ชั้นหก
โอ้ my god
สูงมาก
drift จริงพี่ คือเกาะกันแบบ คือผมกับพี่เจนั่งข้างหลังนั่นคือ acting จริงๆนะ
ไอ้จริงๆหลุดขาที่แปลว่าอาจจะหลุดออกไปจากขา
คือแบบกรี๊ดเลยอ่ะ ใช่
พี่
เป็นไปได้
มันคือซีนหนังตลกเลยผมจำได้เข้าคนสุดท้ายหน้าพีเจแล้ว
ใช่ผม
ค่ะ
ปิดประตูปักคาซีทแปะรถไปปุ้ม
ปิด ปั๊บ ผมไม่ได้ค่าซีด้วยผม
เกาะเอา
ปิดปั๊บ
ปึ้ง
ไม่คือแล้วพวกผมก็ห้าวไงตอนแรกอ่ะก็ไปสะกิดพี่ครับบอกพี่เอาเร็วสุดเลย
เรา เออ เออนี่แหละ
เท่าไหร่ก็ใส่มาพี่เอาให้สุดเลยพี่เจมันปิดปั๊บปื๊ด
ปื๊ด
อืม
ไม่ทันตั้งตัว
ใช่
โอ้สุดยอดแล้วทีนี้คือหลุดคานี่มันเป็นแบบเพลงที่เอาไว้ประกอบรายการถูกไหมคะ
ฮะ ครับ
ใช่ครับ
ด้วยครับ
GELTY เราพูดถึง GELTY นิดนึง
ฮะ
ครับ
GELTY เป็นยังไงบ้างถ่ายกันมาแบบเราไปทั่วไทยถูกไหม
ครับ
ครับ
โอ้5 EP แล้ว
ครับ
แล้ววันเสาร์นี้จะ EP ที่6
ใช่
ว้าว
ครับผม
EP ล่าสุดแล้วกันนครศรีธรรมราช
ครับ
เป็นยังไงคะสนุกไหม
ก็ต้องเรียกว่าจริงๆจริงๆรายการนี้ก็เป็นรายการที่ ก็ยังเห็นอยู่ว่าพวกเราก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ใช่ครับ
ยังไม่ได้เกลียดกันไปนะครับ
ในรายการใช่ไหม
ใช่
ใน
คะ
ใช่
รายการ
แล้วข้างนอก
คือ ข้างนอกเฮ้ยพวกผมแสดงเก่งอยู่พี่ว่ารักกันอย่างเงี้ย
โอ้ย
ใช่
แสดงเก่งอยู่ครับ
ได้อยู่ใช่ไหม
ครับ
แล้วแบบว่าสัมพันธไมตรีเราก็เหมือนแบบแก๊งๆไปแบบว่าเที่ยวกันอะไรเงี้ยแล้วเรามีแบบจังหวะเฮ้ย หน้าเมาอย่างเงี้ยแฟนๆยังไม่รู้มีไหม
จังหวะ หน้าเมา
จังหวะหลุคะหลุหลุเอ้าหลุคะจังหวะหลุดคอในแบบว่า GELTY มีไหมคะ
อ่า
หลุดเผลอหลุด character ไปเล่นอันนี้ปุ๊บเฮ้ยอย่างเงี้ย
ผมว่าถ้าหลุดเรื่องหลุด
หลุดทุกคน
หลุดทุกคนเหรอ
character เนี่ยแต่ถ้าคนที่หนักที่สุดผมว่าน่าจะเป็นคุณนะเรื่องหลุด character
เออผมว่าผมหลุด
คุณพีเจเหรอ ทำไมอ่ะ
ใช่เพราะผม เหมือนมันเหนื่อยมากจนมัน heat จนผมแบบ
มันฮิต
ผมเพิ่งมาดูคลิปเหมือนคลิปย้อนหลังตัวเองใน
ค่ะ
TikTok เลยที่แบบเขาตัดเป็นไฮไลท์ผมก็ว่าเฮ้ยทำไมผมตลกจังเลยทำไมผมหลุดแบบ จริงๆอย่างไอแบบบอดี้การ์ดหรือว่าที่เต้น
อ่า
เออ
เพลงของเลออนอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เฮ้ยทำไมผมเป็นคนอย่างนี้วะทำไมผมเต้นแบบ
เฮ้ยแต่ผมอะก็มีความรู้สึกนี้กับพี่เจนะเหมือนพอ
เหรอ
เออ
เราใช้ชีวิตเราไม่ได้เคยเห็นตัวเองในเวอร์ชันเนี่ย
อืม
แล้วก็ดูตัวเองมาเนี่ย5 EP ผมก็มีความรู้สึกว่า
โอ้ทำไมมัน
ผมไม่ชอบตัวเองเลย
เออทำไมมันแบบตลกเกินอ่ะ
<laughs> ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้โตมาแบบไหน แบบเนี้ย
กลายเป็นว่าเป็น character ที่เราหลุดออกมาแล้วเราไม่ชอบ
ใช่ไม่ชอบ
<laughs> ไม่ชอบไม่ชอบอยู่แบบว่าพอหลุด character ที่มันสนุกเข้ามาในรายการไง
เออใช่แต่แฟนๆอาจจะชอบอะไรเงี้ยก็รู้สึกตลกดีอะไรเงี้ย
เออแฟนๆชอบแฟนๆชอบ
แต่เคสพีเจคือทิ้ง character ไปเลย
ทิ้งไปเลย
ทิ้ง character
จริง
ไม่เหลือแล้ว
เลยไม่
เออผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันตัวผม
มันสนุกเกินไงคุณเจอะดรี
อะดรีนาลีนใช่
เอออาจจะ
นาลีนมันหลั่ง
มันฮีทมันฮีท
แล้ว EP หน้าเรา spoil ได้ไหมเรา spoil ได้ไหมว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงนะ GELTY EP 6เสาร์นี้
ได้นิดหน่อย
คนละคำได้ไหมคนละหนึ่งประโยค
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยคนละหนึ่งประโยคก็ได้
อธิบายก่อน
หนาว
เฮ้ย ซึ่งวันนี้กรุงเทพก็หนาวขึ้นจริงๆนะคะทุกคน
ฮะ
อืม
เป็นแบบ หรือว่าจริงๆแล้วคุณนัด
ใช่
อุกรมอุตุ
นัดไว้ว่าอยากให้เย็นจะได้แบบดูตอนนี้
เตรียมดูเจลตี้ EP 6
ใช่ครับ
วันนี้พี่พูดอะไรก็ดูน่าเชื่อถือ
สบาย
เออ
ไปหมดเลย
ใช่
มันไม่จริงก็ตามทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่เออ ปกติจะไม่ดูไม่น่าเชื่อถือ
ว่าผมเคลียร์ข้างบนไว้ว่าเออขออากาศหนาวช่วงเดือนนี้ได้ไหมเขาบอกว่าอาจจะมาก่อนนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม อันนิดเดียวนิดเดียว
ก็เลยเป็นช่วงวันนี้เพราะว่ามัน เราฉายวันเสาร์ใช่ไหม
วันเสาร์ใช่ค่ะ
ใช่ก็เลยแบบมา early นิดนึง
อ๋อ early นิดนึงเป็นนี่ไง early weather ไม่ใช่ early bird แต่เป็น early weather
early weather ใช่ครับ
yes เลิศ
วันหลังให้เขามาคนเดียวนะฮะ
<laughs> ที่เหลือไม่อยากมาด้วยแล้วเหรอ
เออทำไมดูมีสาระจังวะเนี่ย
ครับผมมาความสาระวันนี้
เป็นหนาวเป็นคำว่า
โอเค
เป็นหนาว
หนาวไปสำหรับ GELTY EP 6 นะคะเสาร์นี้
ครับ ของผมเป็น สะใจฮะ
สะใจเหรอ
สะใจ
เฮ้ยมัน อยากดูแล้วอะสะใจอธิบายอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ผมสะใจครับผมว่าผมมีความสุขนะ EP เนี่ยผมมีความสุขแล้วผมก็ได้เห็นสิ่งที่ผมอยากเห็น
อืม อืม
ได้แบบได้สะใจ
อืมได้สะใจ
ได้สะใจผมว่าผู้ชมหลายๆคนก็น่าจะสะใจเหมือนผม
เออ
ว่าคนคนนี้มันต้องโดนอย่างนี้บ้าง
อันนี้ออกแนวแบบแค้น
พี่พูดชื่อไปเลยไม่ต้องขนาดนั้นพี่พูดชื่อไปเถอะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเราก็ทีเจล่ะคะ
อืม ผมคงจะเป็นแบบ บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศด
เพราะว่าผมเหมือนเป็นคนชอบแบบชอบดอยภูเขาอะไรเงี้ย
ี อ๋อ
ซึ่งพะเยามันก็ดอยเยอะภูเขาเยอะ
ชอบดอย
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 <laughs> ดอยภูเขาอะดอยภูเขาพี่
ไม่เกี่ยวกับหุ้นนะไม่เกี่ยวกับหุ้นไม่เกี่ยวกับหุ้นชอบดอยชอบดอยเอาว่า
ใช่ ใช่
EP หน้าแฟนๆเห็นแน่เลยว่าอุ๊ยแปลว่าพะเยา คุณเฉลยแล้วใช่ไหมเฉลยได้
ใช่ใช่เลยแล้ว
ก็เลยแล้ว
ครับผม
อุ๊ยก็เป็นพะเยาแล้ว
อืม
แน่นอนล่ะสิ้นปีใครๆก็อยากไปแต่ว่าภาคเหนือเนาะมันก็มัน
ภาคเหนือ
ครับผม
หนาวเผื่อว่าดู EP นี้แล้วจะแบบอยากไปติดตามตามหนุ่มๆอะไรเงี้ยตามรอย
ใช่ครับ
ครับ
ก็ได้วิแล้วในเทปคุณมีแบบว่าเสื้อผ้าพวกคุณก็ยืนหนึ่งอยู่แล้วอย่างเช่นวันนี้พวกคุณก็ค่อนข้าง
ฮะ
<laughs> พี่เจดูแบบว่า ก็ได้ครับ
มาในธีมหลุดคา
หลุด
จริงครับ
ใช่
คา
แต่อาจจะมาในแบบคนละคากัน
คนละ
อืม
คนละ
ใช่ครับ
<laughs> อันนี้คาอะไรอะคะ
คา
ครับผมเป็นรถแท็กเตอร์ครับ
แทรกเตอร์
อ่า
อืม
ครับ
ครับผม
ถ้าตอบคาซีจะตลกมาก
เออ
แว่อย่างนี้เลย
เอาเหรอ
เออของผมเป็นมอไซค์ครับวันนี้แวนมาใช่
เออมอไซค์หรอมอไซค์แบบยังไงเรา
เวฟ
ใช่ครับ
เวฟ
ผ่าท่อด้วยผ่าท่อ
125
ค่ะ
ล้อเล็ก
เลิศ
อ่า
เลิศคือเสียงนี้มาเลยล่ะ ว่าแล้วว่าที่หน้าตึกแกรมมี่เมื่อเช้าเสียงอะไร
ของผมเอง
ใช่แม็กทองใช่ไหม
ห้อง
เสียงรถเสียงรถ
ของคนนี้ใช่
นี่เองได้
อันนี้ของคุณล่ะ
ฮะ อาจจะเป็นรถเก๋งรถเก๋งธรรมดา
รถเก่ง
ไม่มันธรรมดาไงตอนแรกผมเตรียมเป็นรถแบบรถ JDM ญี่ปุ่นมาเลยแต่ว่า
เจดี
สีอาจจะไม่ผ่านผมก็เลยเปลี่ยนเป็นรถเก๋งแทน
เนี่ยชอบทำให้ตัวเองดูดีอีกแล้วทำให้ตัวเองดูแย่
โอ้ไม่ได้ดูดีก็พูดความจริงอ่ะโอ้โหพี่ตามหน้าตาเนาะ
เออ หน้าตา
โอ้โห แล้วผมเป็นแท็กเตอร์
แล้วผมเป็นมอไซค์โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โห
เยี่ยมคือคาแต่ละคนมีคาเป็นของตัวเอง
ครับ
โอเคแล้วทีนี้อยากให้ทุกคนแบบว่าสอนท่าเต้นไหมเพราะว่า
ฮะ
แน่นอนแหละเราเป็นผู้นำยุคนำสมัยเรามีท่าตรงท่าเต้นให้แฟนๆคนละแบบ
อืม
คนละจึกเอาคนละจึกเป็นยังไง
ได้ได้สอนท่าใช่ไหมเอาจริงผมว่าเพลงเนี้ยคนที่เต้นแม่นสุดคือ
ได้ สอนท่าสอนท่า
PJ
ใช่
อืม
ใช่เพราะว่าเขาแบบเรียนหลายรอบแล้วเขาแม่นท่ามาก
เขาใช่ ใช่เขาไม่แต่ว่าจริงๆจริงเพลงเนี้ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นธีมของมันคือ
อืม
ฮะ
car ใช่ไหมครับคืออันแรกอ่ะคุณทำท่า
ทำท่า
เป็นท่าแบบเรียน
แรก ท่าแรก
หลุดคา
อันนี้คือทำท่าจริงๆใช่ปะอ๋อ
เอาทำท่าจริงอันนี้คืออะไร
เออ
ไป
อันนี้คือพวงมาลัย
พวงมาลัยพวงมาลัยครับ
พวงมาลัยพวงมาลัย
กำลังแบบ
ครับพวงมาลัย
มันเรียงให้มันตรงกลางเรียงให้มันกลางอยู่
ขึ้นปุ๊บ
ใช่
กระจกเอาไม่ใช่พวงมาลัย
แต่ ต้องมีเท้าด้วยนะฮะเป็นบิด
ต้องมีเท้าด้วย
ใช่
เป็นเรียงคันเร่ง
เหยียบคันเร่ง
เอาแปลว่าอันนี้คือนั่งเต้นได้แล้วก็ยืนเต้นได้ถูกไหมคะ
ครับ
ครับ
โอ้ยก็คือเริ่มละ โอเคท่าพวงมาลัย
อ่ะพวงมาลัยเสร็จปุ๊บท่าอะไรต่อ
get ละพี่ get ละ
เป็นบีบแต่เป็นบีบแต่
อ๋อบีบแต่
บีบแต่
บีบแต่
บีบแต่บีบแต่
บีบแต่ มือซ้ายประคองพวงมาลัยไว้
อ่าเอาแต่
มือขวาบีบแต่
อ่า
เมื่อกี้เราถือมือขวานะพวงมาลัย
ใช่ก็เปลี่ยนมือบีบแต่
อ๋อเปลี่ยน
ไม่ได้
ใช่ แล้วก็ต้องเหยียบเบรกด้วย
อ๋อเหยียบ
ชะลอชะลอหน่อย
เมื่อกี้เราเหยียบเบรกเท้าไหนคะ
เอ้ยเมื่อกี้เหยียบคันเร่ง
อ๋อเหยียบคันเร่งโอเคเราย้ายมาเบรก
อันนี้เหยียบเบรกละ
เหยียบเบรก
ได้โอเค
ใช่ครับเพื่อมันช้าหน่อย
พอเบรกเสร็จปุ๊บกลับมาจับพวงมาลัยท่าเดิม
อ่
เออ
เพราะเดี๋ยวรถคว่ำ
า อ่
ใช่
เสร็จปุ๊บ
า
อันตรายมาก
โอ้ยยูเทิร์น
ฟุบยูเทิร์น
หลุด
ฟุต
เฮ้ย อ่ะ
รถจะเอียงไปอีกเลนหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่าเราโอเค
แต่ว่ายูเทิร์นสุดสุดแขนนะ
ครับผม
สุด
ใช่
โอเค
ใช่ครับ
เข้าใจละ
ฮะ
ก็คือเป็นท่าง่ายๆประมาณนี้ก็คือหยิบพวงมาลัย
ใช่
ครับผม
แล้วก็
เบรกเบรกเบรก
เบรกแล้วก็ต้องสลับ
เบรกครับ
คือนี่ไม่มีใบขับขี่เลยช่วยด้วย
แล้วก็ขับใหม่
<laughs> เหมือนเรียนใบขับขี่อีกรอบหนึ่ง
ครับ
โอเคก็คือประมาณนี้ก็แฟนก็เต้นคือจังหวะมันจะเป็นแบบท่อนท่อนไหนคะท่อนที่แบบว่าต้องไวรัล
ฮะ หลุดก่อ
หลุดคอแล้วเราก็เริ่มเลย
ใช่ฮุกเลยฮะ
ครับ
อ๋อแปลว่าแฟนๆวันนี้เห็นท่าแล้วฝากด้วยนะคะไปเล่นให้หนุ่มๆแผ่นเสียง
ครับ
อ๋อทำให้ดู
ทำให้ดูหน่อย
โอเค
ทำให้ดูได้สิได้สิสรุปบอกว่าให้หนูทำ
อ่ะใช้พักมา
อ๋อไม่ใช่
พี่
คุณเลยคุณเลยคุณเลย
เอ้ยอะไรวะ
อ้าว
ถ้ายืนอาจจะหัวแตก
อ้าว
หรือว่าอ๋อโอเค
อ๋อโอเค
นั่งได้ไหม หลุดคอก็เป็นหลุดเฟรมนะคะเมื่อกี้
ครับ ไปอะสามสองหนึ่ง
มาลอง
หลุดค่ะ
หลุดขา
มาเต้เต้
หลุดค่ะ
ขา
เออ
หลุดค่ะ
หลุดขา
ยูเทิร์น
อยู่เทนพูด
โอ้โห
หลุดหลุดหลุดนี่ปลอดภัยแล้ว
หลุดหลุด
ปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัยโอเค
แล้วเพราะว่าเราหลุดออกมาแล้วจากรถ
ใช่หลุดมาแล้วปลอดภัย
ใช่ครับปลอดภัย
ต้องมาว่าจังหวะเมื่อกี้ไม่มีคาด
ปลอดภัย
belt เลยก็หลุดเลย
อ๋อเราคาดก่อนอยู่แล้วเวลาขับรถใช่คาดตั้งแต่ต้นเพลงแล้ว
เอาคาดก่อนแน่นอนล่ะ อ๋อ
ใช่ครับผม
อันนี้จริงๆใช่ไหม
เรื่องความปลอดภัยเรื่องสำคัญใช่ครับ
จริงค่ะเขาพูดอะไรก็ดูมีสาระ
ใช่ไหม
อืมวันนี้พูดดูจริงจัง
จริง
เฮ้ย
อัน
มากเลยอ่ะ
เหมือนผมไม่เคยรู้จักพี่มาก่อนเลยวันนี้พี่เป็นใครเนี่ย
นี้เห็นด้วย วันนี้พี่เป็นใคร
เออนี่พี่เป็นใครเนี่ย
พอดีเช้าหน่อยไม่
วันนี้พี่
อ๋อใช่
ชิน
โอ้เช้าจริงเช้าจริงแต่ขอบคุณทุกคนที่แบบตื่นมาดูมากนะคะทักทายบ้านต่อต่อแล้วก็บ้านฟ้าได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมี
I love TikTok I love TikTok
คอมเมนต์ไหมมีคอมเมนต์ไหม
เออต่อเลยครับบ้านฟ้าเลยครับ
I love TikTok นะครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับบ้านฟ้านี่ครับต่อต่อนี่ครับ
คอมเมนต์มีไหมคะ
ครับ
อะไรอะน้องยิ้มเออ พี่อ๋อไม่น้องต้องอ่านออกมา
อุ้ย
อ๋อ อ๋อมันหลุดคา
พี่ต้องหลุด
มันหลุดออกมา
character ไง character
เอ้า
character
หลุดคา
บ้านฟ้าล่ะบ้านฟ้าแฟนๆแบบว่าเฮ้ยแน่นอนล่ะมีคนตื่นมาเจอเราเยอะแยะเลยนะคะอ่ะตอนนี้อาจจะมีคนอยู่ใน car ก็ได้แต่แน่นอน
ครับคาด seat belt ด้วยนะครับ
คาด seat belt
ครับผม
สำหรับคนที่กำลังขับรถอยู่นะครับก็
อ่า
เต้นได้เพลงนี้
ทีเดียวเต้นได้
เต้นได้ฮะขับรถอยู่ก็เต้นได้เหรอ
ใช่ครับลองแบบ เผื่อมีใครอยู่แถวอโศกอะไรเงี้ย
เพลงนี้เต้น
อ๋อ
แล้วลองหลุดหลุดหลุดแล้วก็ฟื้บไปคน
ใช่ครับ
อุ้ยแน่นอนอโศกเต้นได้
หักไปข้างๆใช่
แต่ใส่เกียร์ park ก่อนแล้วกันครับจะได้
ใช่ ครับ
อยู่อโศกเต้นได้แน่นอนเพราะว่ารถติดมากไม่เคยได้ไปไหนเลยนะคะอุ้ยแล้วทีนี้โปรเจกต์ถัดๆไปนอกจาก
<laughs> ระหว่างเต้นเนาะ ใช่ครับมาก
GELTY เรา มีแบบเจลบง GELBOYS 2หรือเปล่า
<laughs>
มี GELBOYS 2หรือเปล่า
ครับ
เฮ้ยทุกคนกล้าแตก
เฮ้ยทำไมวันนี้พี่ดูเข้าแบบ
มัน
เข้าแบบเข้าขายของอะเข้าเนื้อเข้าเนื้อเลย
เข้าเนื้อ ไม่จริงๆเขา
เข้าขายของ
run เลยนี่
เข้าเนื้อ
อ๋อเขาลั่นเลยเขาลั่นเลย
ต้องมีอะไรบ้างนี่
อ๋อฮะ
ครับ
อ๋อ
นี่ GELBOYS 2อย่างเงี้ย GELBOYS 2ใช่ไหม
เจบอย
ใช่ครับ
ล่ะ
สองเจบอย
ผม
เรามีแบบ character ใหม่มาแล้วใช่ไหมล่ะ
สอง
เฮ้ย
มีละมีละ
มีแล้วเหรอ
เริ่มแล้วครับ
ตอนนี้พวกคุณบอกเปอร์เซ็นต์ได้ไหมว่าเฮ้ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
จริงๆตอนนี้100%แล้วครับเพราะอยู่ในช่วงแบบเวิร์กช็อปแล้วอะไรเงี้ย
เวิร์กช็อปแล้วเหรอ
จริง
แล้วมัน100%ได้ไงวะ
100%ในทางของ pre ไง pre ไง
25เอง
เนี่ยแล้วเนี่ยคุณก็ทำให้เราดูไม่มีสาระไปไม่มากกว่าเดิม
ก็ผมอยากพูดไปเรื่อยบ้างอะผมเห็นเขาพูดไปเรื่อยแล้วอะ ผมเห็นเขาพูดไปเรื่อยแล้วผมก็อ้าวผมก็บอกว่าอ่ะอยู่ในเวิร์กช็อปแล้ว
โอเค
ถึงแม้เรายังไม่ได้อ่านบท
เลยไม่ทำเลย
ผมอยากพูดไปเรื่อยบ้างอะ
ผมชอบมาก 100%
แต่จังหวะเมื่อกี้ที่เชื่อเลยว่า
แล้วเสร็จแล้วครับ
เชื่อเลย
100%แล้วก็คือเวิร์กช็อปไง 100% นะคะของ pre production
ยังครับยังไม่รู้เลยจริงๆตอนนี้
อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ยอันไหนเรื่องจริง
นี่เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้บทยังไม่รู้อะไรเลยครับแต่ว่าจริงๆตอนนี้ก็เหมือน แบบพูดไม่ได้
มันอึบไว้มันอึบไว้ ยังไม่ยังว่าแฟนๆก็รอ
คือตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ทีมงานกำลังแบบเตรียมความพร้อมอยู่ฮะในเรื่อง production แล้วก็เรื่องบทเรื่องหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ใช่
ก็ได้ดูแน่ๆแหละ
ครับ
ปี
ปีหน้าครับ
ในปีอุ้ยปีหน้าเหรอ
เฮ้ยคุณผิดหวังในตัวผมปะเนี่ย
ผมไม่ผิดหวัง
ครับผม
นี่ไม่รู้เชื่อใครเลยค่ะ
ผมไม่เคยผิดหวังในตัวคุณ
ปีหน้าใช่ไหม
แต่พอเขาพูดอะมันน่าเชื่อถือเกินไปไง
อ๋อ
จริงจริง โอเคปีหน้านะคะเป็นแบบว่า
ครับ
GELBOYS 2 แน่ๆล่ะกับอีกหนึ่ง
ครับผม
character ที่คุณตามหานะคะแต่จังหวะนี้ระหว่างรอ GELBOYS 2เอากลับเข้ามาขายของอีกแล้ว
ครับ
ครับ
ฮะ
คุณสามารถดู GELTY ได้ก่อนนะคะทางช่อง GMM 25 ทุกวัน
ครับ
ครับ
เสาร์นะคะเวลา
อืม
สามทุ่มครึ่ง
น้ำครึ่ง
สามทุ่มครึ่งเป็นเวลาที่ดีมากนะทุกคน
ใช่ไหม
วันเสาร์ สามทุ่มครึ่งนั่งแบบกลับบ้านหลังจากช้อปปิ้งเสร็จเดินเซ็นทรัลเวิลด์นู่นนี่นะโอ้เซ็นทรัลเวิลด์พวกคุณคลองเลยนะเดินไปไหนก็เห็นแต่
อ่า เหรอครับ
ฮะ
แบบ
อ๋อ
เลิกกักอย่างนี้เลยแล้วคุณก็เลิศอย่างเงี้ย
เออ ครับขอบคุณมากครับ
แล้วเนี่ย insert หน้าไปแบบ
เออ
ครับ
ครับ
ครับ ใช่
ไม่ผมตั้งใจฟังไงผมตั้งใจฟังอ่า
ตั้งใจฟังใช่ไหมคุณเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ
ครับผม
เยี่ยมเลยก็คือแบบว่าวันเสาร์ปุ๊บกลับบ้าน สามทุ่มครึ่งเปิด GMM 25รอเลยทุกคน สามทุ่มครึ่งมันเป็นเวลาที่ดีนะ
อืม
เลิศ
และ EP วันเลิศ
จริง สนุกมากอ่ะ
มันหมายถึงว่ารายการเราใช่ไหม
เออเออไลฟ์เนี่ยแหละ
พี่นั่นแหละ
ทุก ว่านะ energy อาจจะล้นในตอนเช้านิดนึงเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้ทำอะไรไง
ฮะ
อ่
อืม
เดี๋
า
ยวว่าอันนี้ทำงานเสร็จก็จะกลับบ้านละ
คือตอนแรกเนี่ย
<laughs> เอา
เรา
หมดแล้ว
ใช้หมดแล้ววันนี้คิวมีแค่นี้
เอาเป็นเกียรติมากกันมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าตอนแรกเอ๊ะไม่มีเลออนเนี่ยพวกเราจะแบบว่าเงียบๆเหงาๆไหม
จะไหวไหม
อืม
โอเคละตอนนี้โอเคคิดว่าล้นเลยตอนนี้
โอเคนะโอเค ล้นเลยเลออนไม่เป็นไรนะคะครั้งหน้าเรามาใหม่ใน EP ที่7เอาใหม่อีกแล้ว
ฮะ
พี่ไปรายการต่อไปเพื่อนพวกผม
ฮะ
ไม่ต้องพูดด้วยกันเลย
เป็นเลออนบรอกโคลีแทนนะคะไม่ใช่บรอกโคแต่เป็นบรอกโค
โอเค
ล็อก
ลีแทน
บอกเลยอ่ะ
เลย
ได้เลยได้เลยก็วันเสาร์ สามทุ่มครึ่ง มีเจลตี้
ครับ
ครับ
และก่อนจะรอถึงวันเสาร์พรุ่งนี้วันศุกร์ง่ายมากทุกคนถ้าไม่มีอะไรทำกดเข้าไป YouTube ปึ้ง Rookie World ปัง search ว่าหลุดคอร์
เออ อ่า อ่า
เออ
แล้วคาเขามีแบบ R เยอะมากนะ
เออ ครับผม
ฮะ
พวกคุณไม่ต้องโปรโมทเลยเลยถึงอะไร
ครบจริงๆครบจบ
นี่ครบ นี่ครบจบเอาฝากช่วงสุดท้ายทุกคนแบบว่าฝากได้เลยคนละหนึ่งประโยคเอาน้อยจังหนึ่งคนละหนึ่งประโยค น้อยจังคนละหนึ่งประโยคยาวๆได้เลยฝากอะไรก็ได้นะคะในชีวิตฝากแบบว่า
โอ้โห
ฝากที่บ้านฝากรถฝากบ้านไว้กับโครงการตำรวจอะไรเงี้ยฝากได้เลยช่วงปีใหม่
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ร้องไห้แล้ว นี่ไงหนูหลุดคาละเห็นไหม
อ่านี่ต้องเงี้ยแหละหลุดครับ
พออยู่กับทุกคนปุ๊บหลุดคาเลย
หุ้ยน้ำตาไหลเลยพี่ไม้
เขาเส้นเขาเส้น
เอาเสร็จชอบชอบชอบ
เข้าเส้น อยู่กับทุกคนหลุดคาเลยได้เลยเริ่มจากพี่เจแล้วกันเพราะว่าพี่ไปตอนนี้ดู
อ่า
ไม่ไหวแล้วนะคะ
ครับผมก็ฝากรายการ GELTY นะครับกำลัง on air อยู่ครับกำลังจะ EP ที่ 6 แล้วครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครรอไม่ไหวถึงวันเสาร์ก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้
อ๋อ
ที่บ้านแดงรุกกี้นะครับผม
บ้านแดงลูกี้ได้เลย
นะ ครับผมแล้วก็จะมีโปรเจกต์ต่างๆ
ครับ
ที่จะเกิดขึ้นก่อน GELBOYS ซีซั่น2เลยก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามกัน
ฮะ
ว้าว
ครับ ก็
เยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
ไม่คือฝากเอางั้นฝากชีวิตพวกเราด้วยแล้วกันครับ
ฝากชีวิตพวกเรา
พวกเราสี่หน่อนะครับก็ฝากชีวิตพวกเราด้วยนะครับก็พวกเราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ทีมพวกเราทีมลูกี้ทีมโปรโมททุกทีมนะครับทีมผู้จัดการทีมพี่บอสก็ทำงานอย่างเต็มที่ก็ฝากผลงานต่อๆไปของพวกเราด้วยครับผม
ค่ะ เลิศมาก
ครับผมแล้วก็ฝากด้วยครับปีหน้า GELBOYS ซีซั่น2ครับผมรอชมครับ
เลิศเลิศเลิศซึ่งเจบอยก็ต้องมาอยู่กับช่องวันนี่แหละใช่ไหมล่ะ
อืม
ไม่รู้อันนี้อึบไปก่อนละกันทุกคนไม่เป็นไรนะคะก็รอดูอุ้ยแล้วเมื่อไหร่เลออนจะมาเอาเลออนไม่มาวันนี้ใช่ไหมเสียใจเอา ไม่เป็นไรเป็นตัวแทนแฟนๆไง
ฮะ
แฟนๆได้เลยทุกคนค่ะ
ครับ
วันนี้จะไปแล้วนะคะไม่มีใครมีอะไรแล้วใช่ไหม
มีอะไรไหมฮะในคอมเมนต์มีนะ
มีอะไรไหมคะ มีอะไรไหม
ไม่มีคนดูด้วย
มี
อ๋อมีแล้วแซวแซว
มี ประมาณ 1
หนึ่ง
คนอ๋อ
ล้าน
อ๋อล้านคน
โอ
คนที่
โอเค
้
ยังไม่ได้ดูไลฟ์นี้ <laughs> ได้เลยได้เลยงั้นวันนี้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ไปฟังเพลงที่ไปยังไม่กลับมาแล้ว
โอเค
ไปฟังเพลงได้หลุดคานะคะซีหนุ่มตั้งใจมากเขามีแบบว่าเครื่องดื่มชนิดหนึ่งใน MV ด้วยนี่แอบ
ครับ
ครับใช่ครับ
ชีมีแบบ
S
เรืองแสง
มีเอสครับใช่ครับ
มีเอส ก็คือดื่มได้นะคะ
S Glow
โอเค ทุกคนขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลย
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
แบบว่าเพลงสนุกสนุกมาฝาก
ครับขอบคุณครับ
ปีใหม่นี้แหละ ได้เปิดเพลงพวกคุณแน่เลยอะ
โอ้ยหวังว่า
โอ้โหพร้อมเลยครับ
อุ้ยตอนนี้แอบไปดู7 วันคุณ700,000แล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จริง ใช่ไหมวะ ถูกหูเปล่า
หลุดคานะ
ใช่
เฮ้ย700,000แล้วเหรอ
ใช่คุณ7 วันคุณ700,000แล้วนะ หนูหนูเช็คเลย
รอ
ซึ่งตอนนี้ที่เราไลฟ์อยู่กำลังขึ้นไปล้านแล้วเอา
โอ้
<laughs> มันลงเรื่อยๆใช่ลงเรื่อยๆ700,000นะหลุดค่ะนี่ดูมาเมื่อเช้าเห็นไหมล่ะพวกคุณตกใจไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอออนไลน์เรื่อยๆเออ
550,000
อ๋อ 550,000
500,000เอ้า
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กำลังจะ700,000ใช่ไหม
กำลังจะ
อันนั้น
กำลังจะ
700,000
700,000
700,000
อาจจะยังอาจจะยัง
อาจจะเป็น 7 วัน
อ่ะอีก 7 วัน
กับอีก 500,000
อืม
อ่า
อุ้ยแต่เยอะนะ
ครับขอบคุณมากครับ
เยอะ
เยอะมาก
นะครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูนี่ปล่อย fake news มากสำนักข่าววันนิว
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
สำนักข่าววันนิวแต่ปล่อย fake news นะโอเค ขอบคุณค่ะทุกคน
ขอบคุณ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
มากคร
ครับ
ครับ
ับ
ครับ
บ๊ายบายทุกคน เด็กๆกดหยุดไลฟ์ได้เลย กดไลฟ์แล้ว